สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมของ Dolce and Gabbana The One for Men E D P ค่ะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนรักน้ำหอม อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe ข้างล่างนะคะ จะได้ไม่พลาดการรีวิวน้ำหอมครั้งต่อไปของนุ้ยค่ะ กลิ่น The One for Men E D P นะคะ Request โดยคุณ พี ดับเบิลยู ที และคุณวิทัศน์นะคะกลิ่นนี้นี่เอ่อน่าสนใจเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้เขาออกรุ่น อี ดี ที มานะคะ แล้วก็เขาบอกว่ารุ่น อี ดี ที ก็โด่งดังมาก และแต่ว่าปัญหาก็คือติดไม่นานนะคะ เราจะมาดูกันว่า รุ่น อี ดี พี เป็นยังไง เปิดมานี่ค่อนข้างดีงามนะคะ Top note ของเขาจะมี coriander ก็คือเมล็ดผักชี basil สะระแหน่ เกรปฟรุตก็คือคล้ายๆส้มโอฝรั่งเขานะ โห เปิดมานี่ ดีมาก คือมันเหมือน เป็นเกรปฟรุตที่คือปกติเกรปฟรุตเนี่ย ถ้าเกิดเราดมเราจะรู้สึกถึงความ fresh แล้วก็มีความขมหน่อยๆของของผลไม้เขาอะนะคะ แต่เนี้ยจะเป็นเกรปฟรุตในทำนองที่ไม่ได้ไม่ได้ fresh แบบของจริงเท่าไหร่ แต่ว่ายังรู้สึก fresh แต่ว่ามีความรู้สึกนวลไปในตัวด้วยอะค่ะ แล้วก็หอมหวาน แอบคล้ายพีชหน่อยๆอะแต่รู้ว่าไม่ใช่ อืม มันคือเกรปฟรุตอะแต่มันออกแนวหวานนิดนึง พวก coriander เงี้ยนุ้ยได้กลิ่นแต่ว่ามันคือเมล็ดผักชีอะผักชีมันจะมีความกลิ่นคล้ายๆเผ็ดนิดนึงของเขาอะค่ะ อันนั้นก็คือจะไม่มีแต่จะได้รู้สึกถึงความเขียว เอ่อของ basil ขึ้นมา แต่ว่าตัดความพวกความเผ็ดออกไปนะคะกลิ่นเปิดเนี่ยนุ้ยค่อนข้างชอบมากเลยค่ะ เออดูมันมัน คือมันดูสดใสในแนวผู้ชายที่ไม่ใช่แบบ fresh ขนาดนั้นนะคะ รู้เลยว่ากลิ่นนี้จะเป็นออกในแนวอบอุ่นค่ะ เพราะว่ากลิ่นนี้เขาต้องการให้ออกมาในแนว masculine แล้วมีมาตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า รุ่น อี ดี พี อ่ะมันจะแบบหนักกว่ารุ่น อี ดี ที ก็คือกลิ่นน่าจะแบบเข้มข้นกว่าค่ะ คิดโดยคุณโอลิเวีย พาวช์ Middle Note ของเขาจะมีทั้งขิง ดอกส้ม Orange Blossom Cardamom นะคะ ลูกกระวาน คือจะเห็นว่าในในโน้ตเขาเนี่ยค่อนข้างจะเครื่องเทศเยอะนิดนึง แต่ว่ากลิ่นผ่านไป ยี่สิบ นาทีเนี่ย เครื่องเทศไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นน่ะ รู้สึกว่าเออเวลาดมอ่ะ เราจะรู้สึกถึงความเป็นขิงตะวานถึงดอกส้ม แต่อย่างพวกเครื่องเทศอะค่ะ มันจะตัดความเผ็ดออกไป แต่ว่ามีกลิ่นบรรดาเครื่องเทศเครื่องเทศพวกนั้นที่ออกมาในแนวละมุน เป็นผู้ชายที่อบอุ่นดูเท่ดูแบบหล่อมากอะค่ะ Base note ของเขาจะมีใบยาสูบนะคะ tobacco amber และไม้ซีดาค่ะ กลิ่น dry down เนี่ยก็ยังหอมอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นกลิ่น amber ที่ หอมเย้ายวนหน่อยๆ เซ็กซี่หน่อยๆอะค่ะ กลิ่น amber เขาจะเป็นนำแต่ว่ายังมีมิติของพวกยาสูบกลิ่นไม้แล้วก็เครื่องเทศอยู่ค่ะทำให้ดูมีมิติและน่าสนใจ พอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเนี่ยกลิ่นความอุ่น ความนวลหวานของของ amber ค่ะจะขึ้นมาชัดเจน แต่ว่าพวกกลิ่นใบยาสูบอะไรเงี้ยจะจางมากจนแทบไม่รู้สึกอะค่ะ คือกลิ่นเนี้ยถ้าดูตัวโน้ตเนี่ยจะเห็นว่ามีทั้งเครื่องเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเป็นกลิ่นที่ไม่ออกแนวเผ็ด เป็นกลิ่นที่แมนไหมแมน แต่ว่ายังออกไปในแนวแมนนุ่มๆ ซึ่งรู้สึกว่าผู้หญิงก็ฉีดกลิ่นแบบนี้ได้ค่ะ ผู้หญิงเนี่ยอาจจะฉีดในวันที่แบบไปงานสังคมหรือว่าวันที่เราอยากจะให้กลายเป็นผู้หญิงที่อบอุ่น ไม่ใช่ดู girly ไม่ใช่ดูเป็นผู้หญิงหวานนะคะ แต่ผู้ชายเนี่ยรู้สึกว่าฉีดไปทำงานได้สบายๆเลย จะเป็นผู้ชายที่สุภาพดูเท่หล่อดูดี แล้วก็เป็นคนที่อบอุ่น ดู masculine คือถ้าเทียบกับ Hermes เนี้ย Hermes พวกเครื่องเทศหรือกลิ่นไม้เนี่ยจะชัดเป็นอันนั้นจริงๆแล้วรู้สึกว่าดูอบอุ่นเหมือนกัน แต่ว่าจะแมนกว่ากลิ่นเนี้ยค่ะ จะดู tough กว่าละกัน ทีนี้นะคะโออเนี่ยคือกลิ่นหอมตลอดทางเลย โดยเฉพาะกลิ่นเปิด เป็นกลิ่นที่ไม่ไม่แรงเลยนะ เป็น อี ดี พี ที่กลิ่นเบานุ่มนวลตลอดเวลาไม่ฉุน ไม่หวานเกินไปแบบหวานอ่อนๆกำลังดี ไม่เผ็ดเกินไปไม่ไม้เกินไปทุกอย่างอยู่ในระดับที่แบบนวลๆสบายๆตลอดเวลาเลยอะค่ะ หลังจากไป skin scent แล้วนะคะ เนื่องจากกลิ่นเขาเบาบางมากๆ มันทำให้รู้สึกเหมือนกับกลิ่นเนี่ยแทบจะขาดมิติไปเลยอะค่ะ กลายเป็นกลิ่นเหมือน amber บางๆที่ไม่มีมิติ คือนุ้ยคิดว่ามันอาจจะยังมีอยู่ แต่ว่าเนื่องจากมันบางมากจนไม่สามารถจะรู้สึกได้ ก็เลยทำให้กลิ่น skin scent เนี่ยอาจจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างธรรมดาไปนิดนึงนะคะ ปัญหาคือว่ากลิ่นไม่ติดตัวเลยค่ะ กลิ่นชัดๆเนี่ยอยู่แค่ประมาณสองชั่วโมงเท่านั้น ต่อจากนั้นเนี่ยมันจะเบามาก เป็น skin scent ที่แบบเบามากๆต่อไปอีกได้ประมาณสี่ชั่วโมงอะค่ะ ซึ่งซึ่งเบาของนุ้ยนี่เบาแบบเบาสุดๆไปเลย <laughs> เหมือนกับแทบจะไม่เหลือแล้วนะคะ สี่ชั่วโมงนี้นุ้ยคือให้แบบใจดีแล้ว นั่นคือปัญหาที่เยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นอาจจะต้องแบบฉีดลงบนเสื้อผ้าให้เยอะนิดนึง เพื่อที่ว่าให้กลิ่นเขาแบบชัดเจนขึ้นนะคะ คือถ้าตัดปัญหาเรื่องความชัดเจนเนี่ยเป็นกลิ่นที่นุ้ยแนะนำเลยนุ้ยว่ามันจะสร้างบุคลิกของความสุภาพใจดีเท่นะคะ Hermes เนี่ยจะเป็นความเท่ที่คนอายุเยอะนิดนึง แต่อันเนี้ยรู้สึกว่าคนตั้งแต่ประมาณสักยี่สิบห้าหรือถ้าเกิดเด็กมหาลัยฉีดไปงานตอนกลางคืนอะไรเงี้ย มันก็จะเพิ่มบุคลิกให้เราดูเท่ดูภูมิฐานมากขึ้นนะคะ ราคาของเขาก็ไม่แพงค่ะ ห้าสิบมิลลิลิตร เจ็ดสิบแปด เหรียญ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เก้าสิบแปด เหรียญ และ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญ เนื่องจากราคาไม่แพงก็ฉีดแบบโหมกระหน่ำไปเยอะๆได้เลยนะคะ เป็นกลิ่นที่นุ้ยค่อนข้างชอบชอบมากพอสมควรเลยค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นที่ฉีดได้สบายๆนุ้ยว่าเหมาะกับคนเริ่มต้นที่อยากจะฉีดน้ำหอมที่ออก complex ขึ้นมานิดนึง แต่ว่าดมง่ายง่ายมากๆ ในราคาที่ค่อนข้างดีอะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ คลิปหน้านี้จะมารีวิวอะไรอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย